จะมาพูดคุยวันนี้ซึ่งแนะนำไปแล้วในเบรกที่แล้ว
แนะนำไปแล้วเราสวัสดีเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ไกรศักดิ์
สวัสดีอาจารย์ศักดิ์ครับ
อาจารย์ชลิดาภรณ์ครับสวัสดีครับต้องขอบพระคุณครับที่จะมาให้พวกเรารู้ทันประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ไกรศักดิ์ครับผมได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่า วันนี้เนี่ย ชื่ออะไรนะที่ขึ้นไปหาคตส
คุณโอ๊ค
ลูกโอ๊ก
ลูกโอ๊ค
แล้วลูกโต้งเนี่ย <laughs> เมื่อปีสามสี่เนี่ยนะครับตอนที่รสชเนี่ยคณะเขาเรียกอะไรรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
จะหกสิบอะไรเงี้ยลูกโต้งกันอีก
ครับ
เขาได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจ
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าในวันที่เขายึดอำนาจเนี่ยพลเอกชาติชาย อยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วลูกโต้งก็คืออาจารย์ไกรศักดิ์เนี่ยนะครับตอนนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วเขาทำไงบ้าง
คือผมก็ได้ข่าวมาแล้วว่าจะมีการรัฐประหารนะฮะ วันนั้นเนี่ยที่ คุณชาติชายโดนจับกับคณะนะฮะ ก็โดนจับ ที่สนามบิน นะครับ ที่ที่ดอนเมืองครับ
ดอนเมือง
กำลังจะขึ้นระบินไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
นะครับ เพื่อที่จะแต่งตั้ง รัฐมนตรีช่วยกลาโหม คุณอาทิตย์ กำลังเอกนะฮะ
ครับ
ในทำนองนั้นนะครับ ก็โดน โดนจับทันทีนะครับก็มีที่ที่โดนจับเนี่ยก็โดนจับ ทุกคนเลย ที่อยู่ในบนระบิน
มีใครบ้าง
เท่าที่ผมจำได้นะครับก็มี ก็มีชาติชายแหละครับแล้วก็มี
สุรเกียรติเสถียรไทย
สุรเกียรติเสถียรไทยบวรศักดิ์อุวรโณ
โอ้นี่เขาโดนมาสองครั้งเลยเนี่ยสุรเกียรติ
ครับแล้วก็ อนันต์อนันตกูล
ครับ
รองเลขาใครต่อใครตั้งหลายคนฮะนายตาหงตาหารนายตำรวจอะไรที่ติดตามให้ด้วยโดนหมดเลยทุกคน
ตอนนั้นนั่งอยู่บนเครื่องบิน
แล้วก็ นั่งอยู่บนเครื่องบิน
ก็เลยไม่ต้องหนี
พอคาดเข็มขัดปุ๊บก็เขาก็จับเลย
อ๋อ
นะฮะเอาปืนจี้เลย
แล้วทำไงลง ปืนจี้เลย
ปืนจี้แล้วก็
ก็ลง
ลงแล้วก็เอาไปอยู่ที่ บ้าน เซฟเฮาส์นะครับ
บนหกหรือเปล่า
บนหกครับบนหก กักบริเวณเลย กักบริเวณหลานเลยก็โดนจับหมดตอนนั้นมีหลานอยู่คนหนึ่งด้วยโดนจับหมด
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองฮะ
ไม่ได้ฮะ
เกี่ยวกับการเมืองด้วยไหมฮะ
รู้สึกทำงานอยู่ในทำเนียบเป็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ ดรปานปรีก็โดนไปด้วยครับดรปานปรีก็โดนทุกคนโดนโดนจับหมดที่อยู่บนระเบียง
อ๋อครับ เอ๊ะปานปรีที่ตอนหลังนี่ก็ไปอยู่กับทักษิณหรือเปล่า
อ่าไปไปอยู่ครับอยู่ตั้ง
อ๋อนี่อันนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ถูกจับทั้งคู่เลยเหมือนกัน
อยู่ตลอดเลย อันนี้ไม่ได้โดนจับอะคือคือที่มันแตกต่างกันนี่ไงคุณทักษิณไม่ได้โดนเลยนะฮะ
เออ
ครับ
อันนี้อ่าอย่างนี้มันมันมันคืออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดนกักตัวกันอยู่สิบห้าวัน บางคนต้องนอนบนโต๊ะปิงปองต้องนอนกับพื้นนอนกับอะไรต่ออะไรกันนะครับ แล้วก็ในที่สุดแล้วรัฐมนตรีเกือบทุกคนนะฮะ เกือบทุกคนโดนริบทรัพย์หมดเลย
ครับ
โดนยึดทรัพย์เอาเงี้ยยึดทรัพย์
ไม่ใช่แค่อายัดไว้ก่อนนะฮะ
อายัดอายัดเอางี้แล้วกันนะอายัดยังไม่ทันริบนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับ นำโดยคุณสิทธิ์ลืมลืมคุณแกไปละคุณสิทธิ์เออสิทธิจิรโรจน์คุณสิทธิจิรโรจน์นะครับแล้วก็ส่งสารทันทีเลย
สิทธิจิราโรจน์
ส่งสารนะครับทั้งหมดนี่เป็นจำนวนเงินก็ในเรารู้สึกพันกว่าล้าน
อืม อืม
นะครับ
พันกว่าล้านนี่กี่คน
อาจจะไม่ถึงเลยซ้ำอ่ะไม่ถึง หลายคนครับรัฐมนตรีเกือบทุกคนเลยอ่ะ
ไม่ใช่เฉพาะพลเอกชาติชายพันกว่าล้าน
นะ ไม่ไม่ใช่พลเอกชาติชายโดนไปตั้ง
ทำไมมันน้อยนักหลายคนพันกว่าล้านเองถ้าเป็นคุณทักษิณคนเดียวเนี่ยโอ้โหไปเป็นแสนล้านนะ
เป็นแสนก็สมัย สมัยนั้นไม่โลภมันถึงขนาดนี้ก็ยังโดนรัฐประหารเลยนะฮะ ทีนี้รู้สึกว่าใช้เวลา หลายปีเหมือนกันอ่ะกว่าศาลจะ ตัดสินแต่มีคนเดียวที่ไม่โดนริบทรัพย์เก่งมากที่สุดก็คือคุณบรรหารศิลปอาชา
ทำไมเก่งอ่ะตัวตัวเล็กหรือไงรอดเก่งหลุดพวกเลย
ไม่ทราบ อะไรรอดแก รู้สึกหลุดหลุดอยู่คนเดียว
หรือไม่ก็ลื่น
นอกนั้นแล้วไม่แล้วไม่ใช่ เพียงแต่ตัวรัฐมนตรีแค่นั้นนะครับ ภรรยาลูกเลิกโดนหมดเลย
ครับ
ภรรยาและลูกก็โดนด้วย
นี่อย่างเงี้ย โดนด้วยทั้งครอบครัวเลย
ตกลงเงินของอาจารย์โต้งคืออาจารย์ไกรศักดิ์ก็โดนด้วย
โดนโดนหมดเลย
โดนอายัดหมด
อายัดหมด
แล้วทำไงตอนนั้นมีจำเป็นต้องใช้เงินทำไง
ก็ต้องขอเงินคนนู้นคนนี้เขาเพื่อนฝูง
อ๋อ
เออเพื่อนฝูงเขา
แล้วขอรสชได้ไหม
ตอนนั้น คือเอ่อได้ครับบางทีจะต้องมีเหตุมีผลหมายความว่าตอนนั้นจะ จำได้ไหมใต้ถุนบ้านผมมันเรือนไทยมันเปิดใช่ไหม
อ่ามันกว้างๆมันโล่งๆ
มันก็มันโล่งๆใช่ไหมก็จะปิดไงฮะเพราะตอนนั้นมีลูกแล้วใช่ไหมจะทำเป็นห้องให้ลูกอยู่ก็ต้องไปขออนุญาตเขาใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะอนุมัติมา
เพื่อเอาตังค์มาทำเนี่ยนะฮะ
เพื่อเอาตังค์มาทำ
ก็แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยเงินทองทรัพย์สินอยู่ในธนาคารเขาจับ
นะครับแล้วเนี่ย
อายัดยึดไว้หมดเลย
ยึดไปหมดเลย
อืม
ตกลงเราจะใช้ถ้าจำเป็นก็ต้องทำเรื่องไปขอเขา
ต้องทำเรื่องต้องมีต้องมีหลักฐานชัดเจน
พูดง่ายๆว่า
นะครับ
ปฏิเขารัฐประหารปุ๊บเขาก็อายัดทรัพย์ไปเลยอย่างแรกอืมเรื่องทรัพย์เนี่ยอายัดไว้ก่อนเลย
ว่า อายัดทรัพย์เลย ครับ ครับ ต้องตั้งทนายไปว่าความเลยว่าได้มายังไงทีเลือโอ้โหเกือบทุกสตางค์เลยเอาเงี้ยนะครับต้องต้องที่มาที่ไป
แล้วเขาคุม
ครับ
นะครับในศาล
ตัวไว้เนี่ยที่บนหกเนี่ยสิบห้าวัน
ครับ สิบห้าวันนอกเหนือจากนั้นแล้วมีหมายจับ มีหมายจับหลายคนนะครับที่เขาเชื่อว่า เอ่อเป็นอันตรายต่อ รัฐในสมัยนั้นก็มีหมายจับคุณเฉลิมอยู่บำรุงมีหมายจับผมด้วย
อาจารย์ไกรศักดิ์ด้วย
นะครับ มีหมายจับรู้สึกคุณมนูนมนูน
รูปขจร
รูปกระจร
อืม
สมัยนั้นชื่อมนูนรูปกระจรให้เฉยนะครับแต่ก็ตั้งข้อหาว่าจะลอบสังหารผู้นำอะไรในในอดีตมานะครับซึ่ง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 จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นคดีก็เป็นคดีที่แต่งขึ้นมากันในในตอนนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่า มันก็รุนแรงพอสมควรแต่ถ้าหวนกลับไปดูในอดีตนะครับคุณไปดูในอดีตก็เป็นกันอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ
เขาออกหมายจับเนี่ยเดี๋ยวขอขอเขาถามนี้นิดหนึ่ง
เออเอาตอนนี้ก่อน
เขาออกหมายจับ
ครับ
พลเอกชาติชายด้วย
ไม่ได้ออกจับเลย
จับเลย
ฮะ
แล้วออกหมายจับทีหลังอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีมีคดีไหม
ไม่ก็มีคดีรวยผิดปกติไง
อ๋อแต่ใช้อำนาจปฏิวัติ
ครับ
มีจับตัวไว้ก่อน
จับตัวไว้ก่อน
แล้วทำไมถึงหลุดออกไปต่างประเทศได้
ก็เขาปล่อยให้ไป
เขาปล่อยให้ไป
ก็เขาบอกให้ไปไปพ้นๆนะ
แล้วพลเอกชาติชายพอไปแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
อืม ไปอยู่อังกฤษ
ที่เดียวกันอีกกับคุณทักษิณ
เออที่เอ่อที่เดียวกันไม่ใช่ที่เดียวกัน
ลอนดอนเหมือนกัน
ประเทศ
นะก็ลอนดอน
มาลอนดอน
เดียวกัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่บ้านเดียวกัน
ครับ
แล้วพลเอกชาติชาย
ขึ้นศาลยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลเอกชาติชายเนี่ย
ครับ
ใช้วิธีเดินสายรอบประเทศไทยไหมมาจีนมั่งไปฮ่องกงมั่งไปญี่ปุ่นมั่งออสเตรเลียมั่งอย่างนี้ไหม
ไม่เดิน ไม่ไปไหนอยู่กับที่
อยู่กับที่
อยู่กับที่รู้สึกกลับมาเมืองไทยครั้งหนึ่งแค่นั้นนะครับ
มีมีพฤติการในการที่ก่อกวนที่จะสู้ที่หาทางส่งไอ้นู่นไอ้นี่เขียนจดหมายเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้มีไหม
มารับ ไม่ยอมเขาเลย ยอม
หมายความว่าเลิกกัน
เลิกเลิก
พอถูกแล้ว
ก็ยอมเขายอมยอมยอมเขาสู้เขาไม่ไหว
ก็หมายความว่าพอพอจัดการพับพลเอกชาติชายก็โอเคเลิกกันเมื่อเลิกก็เลิกที่เหมือนเล่นกีฬาแพ้ก็แพ้เลิกกันเลย
ครับ ครับครับ คือคืออย่างนี้ก็รู้ว่าจะมีการรัฐประหารแล้วนะครับก็เคยมี option มากันนะครับก็คือว่า
มีการต่อรองมาก่อน
ไม่ใช่ฮะมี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 การ ประชุมกันภายในเอาไว้แล้วกัน
ครับ
กับ ที่ปรึกษา
อืม
แล้วก็คนใกล้ชิดนะครับคนใกล้ชิด ว่าจะสู้ไหมนะครับกับสุจินดาเนี่ย
ออกไหมเขาว่าเรารู้แนวมาก่อน
รู้แล้วนะครับ
แล้วเราคิดว่าจะสู้ไหม
จะสู้ไหมนะครับ ก็มี option ออกมาสองสาม option ใช่ไหมครับ option แรกเลยก็คือปลดคุณสุจินดาเลย
ครับ
ปลดก่อน
ปลดก่อนเลยปลดปลดออกจากตำแหน่งเลยใช่ไหมครับ
อ้าวคล้ายๆคุณทักษิณเหมือนกันที่คิดจะปลดพล
แล้วก็ปลด
ครับ
ปลดอะไรนะพลเอกสนธิเออคล้ายๆกัน
เออ คล้ายๆอย่างนั้นนะนะอันนี้ทหารกลัวที่สุดใช่ไหมฮะ
อ่าอันที่หนึ่ง อ่า
option ที่สองก็คือว่าสกัดกั้นการรัฐประหารโดยเปลี่ยน ผู้บังคับบัญชาที่มีกำลังอยู่ใน กรุงเทพ
แม่แม่ทัพภาคหนึ่งคนมหนึ่ง
นะครับ เปลี่ยนรองเฉยๆก็พอเขาบอกเปลี่ยนรองเฉยๆก็
ในระดับที่คุมกำลังอยู่จริงๆ
อ่า
ครับนะอันนี้อันที่สองนะครับ
นั่นที่สองครับ ครับ
อันที่สามก็คือว่า เอา พลเอกอาทิตย์เข้ามาแล้วก็ให้แล้วแต่ท่านกันนะท่านจะทำอะไรเพราะว่า พลเอกชาติชายเนี่ย หรือคุณชาติชาย